ต๋ามติดชีวิตแตงกวานะเจ้า ดูแตงกวาลูกนี้เปิ้นทำหน้าตี้ของเปิ้นสมบูรณ์แบบตี้สุดเลยนะเจ้าเน่อ ถึงแม้ว่าจะเติบโตมาท่ามกลาง โอ้โห มรสุมอย่างใหญ่หลวงเลยนะเจ้า นี่ก่อเจ้า ตรงก๋างตรงนั้นเป๋นแผลช้ำ จะใดก็มี เปิ้นพยายามดูแลตั๋วเองขนาดนักเลยเจ้า หันก่อเจ้า หันรอย โอ้โห รอยบ่สวยเป๋นแผลนะเจ้า เปิ้นพยายามปรับตั๋วเก่าหื้ออยู่ในช่องต๋าข่ายช่องเดียวเจ้า แต่ก็ถูกต๋าข่ายบาดนะเจ้า บาดเป๋นแผล เปิ้นก็สามารถพยุงตั๋วเก่าไว้ได้นะเจ้า และพยายามเอาแผลนะมาติดกั๋นตวยนะเจ้า หันก่อเจ้า โอ้โห สุดยอดเลยเจ้า และสามารถนะเจ้า ส่งท่อน้ำเลี้ยง ตรงนี้เป๋นด้านก้นเปิ้น ด้านขวาเปิ้นอยู่ตางไหนปู๊นนะเจ้า สามารถส่งท่อน้ำเลี้ยงมาหื้อเสมอกั๋น หันก่อเจ้า เปิ้นจะ ตางก้นนี่เปิ้นก็สมบูรณ์นะเจ้านะ แล้วก็เปิ้นก็สุกพร้อมกั๋น มีประมาณห้าลูกนะเจ้า ตี้เป๋นอย่างอี้นะเจ้า ในด้านหัวนี่ตังด้านเนี่ยนะเจ้า มีประมาณห้าลูกตี้เป๋นอย่างอี้นะเจ้า แต่มีลูกนี่สมบูรณ์ตี้สุดนะเจ้า ลูกใหญ่ตวยเจ้า โอ้โห เปรียบเทียบกับชีวิตของคนเฮานะเจ้า เปิ้นว่าคนเฮาในก๋านดำเนินชีวิตนะเจ้า บางอย่างเฮาควบคุมได้ บางอย่างเฮาก็ควบคุมบ่ได้นะเจ้า อันไหนตี้เฮาควบคุมได้ก็โอเค อันไหนตี้เฮาควบคุมบ่ได้ เฮาก็ แล้วก็เลี่ยงบ่ได้ หลบบ่ได้ เฮาก็ต้องปรับตั๋วเก่าหื้ออยู่ได้ ปรับตี้ mindset ของเฮา ปรับตี้ความกึ๊ดของเฮา หื้ออยู่กับสิ่งนั้นได้ ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นๆ อาจจะเป๋นสิ่งตี้เป๋นลบกับเฮา หรือว่าเป๋นสิ่งตี้เฮาบ่โอเคเลย เฮาก็ต้องยอมฮับ แล้วก็ปรับตั๋วเก่า ปรับ mindset ของเฮาหื้ออยู่กับสิ่งนั้นได้ อยู่กับปัญหาได้ อยู่กับความทุกข์ได้ของชีวิตของเฮาตึงวันนี้นะเจ้า คนตี้เก่งตี้สุดบ่ใจ้เฮียนหนังสือเก่ง บ่ใจ้อะหยังอื่นเก่งนะเจ้า คนตี้เก่งตี้สุดในโลกคือคนตี้ปรับตั๋วได้เก่ง หื้อมีชีวิตอยู่รอด ยืนอย่างสง่างามบนโลกนี้อย่างมีความสุขนะเจ้า แตงกวาลูกนี้ เปิ้นบ่สามารถตี้จะย้ายตั๋วเอง ย้ายตั๋วเก่าออกจากต๋าข่ายนี้ได้นะเจ้า ตลอดอายุขัยของเปิ้นจะต้องอยู่ในสภาพนี้ เพราะฉะนั้น เยียะจาใดจะหื้อตั๋วเก่าอยู่รอด มีชีวิตอยู่รอดนะเจ้า ถูกต๋าข่าย จะต้องเอาท่อน้ำเลี้ยงอยู่ในช่องเดียวของต๋าข่าย แล้วก็มีแผลบาดตวย จะต้องพยายามถนอมแผลตั๋วเก่า หื้อป๊นจากเชื้อรา จากแมลงอะหยังต่างๆ แหมเยอะแยะมากมายนะเจ้า บ่ใจ้แผลเจ็บของตั๋วเก่าคนเดียวนะเจ้านะ โอ้โห ขอปรบมือหื้อแตงกวานี่ ดังๆ เลยนะเจ้าเนาะ ในก๋านตี้เปิ้นปรับตั๋วเก่าหื้อมีชีวิตรอดอยู่ได้ ทำหน้าตี้ของตั๋วเองสมบูรณ์แบบตี้สุด ต๋อนนี้สุกแล้ว เมล็ดพันธุ์ด้านในแก่จัดพร้อมตี้จะขยายพันธุ์ออกลูกออกหลานได้เจ้า ขอสู้ฮก ขอปรบมือดังๆ หื้อแตงกวานักสู้ชีวิตนะเจ้า